สวัสดีครับคุณประจักษ์คุณอุรชัยแล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับอาจารย์ก่อนที่จะไปดูว่าจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรถามอาจารย์หน่อยครับอาจารย์ถ้ากรณีของคุณกิติรัตน์เนี่ยปรากฏว่าไม่ผ่านกฤษฎีกาจริงๆเรื่องคุณสมบัติครับอาจารย์นะ
ครับ
อันนี้มันจะเป็นประโยชน์สำหรับใครแค่ไหนอย่างไรใครจะได้ประโยชน์ใครจะเสียประโยชน์ครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็สำหรับคนที่จะดำรงตำแหน่งแห่งหนในอนาคตในตำแหน่งสำคัญนะครับที่มีข้อห้ามเกี่ยวข้องกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย ก็ต้องถูก reset ใหม่ทั้งหมด กรณีคุณกิติรัตน์จะไม่นำไปสู่การในเคสกรณีในอนาคตข้างหน้าจะต้องนำไปสู่การตีความใหม่แล้ว คือง่ายมากครับว่าที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีหรือที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยล้วนเป็นในตำแหน่งการเมืองทั้งสิ้นเรื่องตีความซับซ้อนผมยกตัวอย่างให้เห็น
ครับ
นะครับไม่ต้องมายกกรณีคุณกิติรัตน์หรือเคสอื่นๆจะให้คุณประจักษ์คุณชัยลองนึกถึงนะครับเวลาบางที เราไป ฟังการประชุมของคณะกรรมาธิการ ต่างๆซึ่งเราก็รู้นะฮะพวกกรรมาธิการต่างๆจะแต่งตั้งที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการ ทั้งหลายทั้งปวงความรู้สึกนึกคิดเนี่ยเวลาเราเห็นนามบัตรของบุคคลเหล่านี้
ครับ
เขาจะตอบเสมอว่า ไปทำงานตำแหน่งทางการเมือง ได้ออกไหมครับมัน
อืม
อืม
ตีความได้เบ็ดเสร็จเลยว่าแม้ว่าจะเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ที่ไม่ได้กินเงินเดือนหรือเบี้ยเลี้ยงใดๆเลยเนี่ย
ครับ
บางคนภูมิใจด้วยนามบัตรตรงนี้เพื่อไปอวดไปโชว์หรือไปเบ่งนะครับที่เขาเรียกว่าบัตรเบ่งเนี่ย
อืม
คุณประจักษ์ ความหมายข้อความแค่ที่มันก็รู้แล้วว่านี่คือข้อความที่มันอธิบายว่าคือตำแหน่งทางการเมืองเป็นใบเบิกทาง
ครับ
ดังนั้น ตำแหน่งที่สูงส่งไปกว่านั้นจะเป็นที่ปรึกษาหรือ มีคำว่าของเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับบางคนจะใช้ นะครับกลยุทธ์หรือภาษาทางกฎหมายเพื่อมาแบบ เอียงจะเท่เร่ตีความว่าไม่เป็นตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยคงจะใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
นะครับเพราะมันมีคนใช้ลักษณะแบบนี้ไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินการวาระซ่อนเร้นหรือการขับเคลื่อนทางการเมืองหรือการเคลื่อนไหวของตัวเองนะครับเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นบรรทัดฐานซึ่งไม่ต้องมาตีความอีกต่อไป
ครับอืม
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามามองในกรณีว่าเอ๊ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้สามารถผลักดันแต่งตั้งคุณกิติรัตน์ได้ก่อนที่จะไปยื่นในกฤษฎีกาเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่ากระแสการสภาพแวดล้อมที่เคย มีความเคลื่อนไหวต่อต้านไม่เห็นชอบในการเอ่ยชื่อนะครับคุณกิติรัตน์ ณ ระนองที่กระทรวงการคลังเนี่ย เหมือนว่าเขารู้สัญญาณว่าท้ายสุดเนี่ยมันจะต้องมีปัญหาในบั้นปลาย
ครับ
นึกออกไหมครับและพลังต่อต้านเนี่ยเหมือนเขารับรู้เหมือน อาจจะเป็นการเคลื่อนไหวประท้วงหรือยื่นโนติสแบบส่งอ้าไปก่อนเห็นไหมครับไม่เห็นด้วยเนี่ยนี่แต่มันไม่ได้การขับเคลื่อนต่อเนื่องแล้วท้ายสุดเนี่ยก็เงียบไป ดังนั้นเขาคงรู้คำตอบอยู่แล้วว่าท้ายสุดเนี่ยปัญหาคุณกิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ยก็ต้องมาเจอบทสรุปแบบนี้นี่เอง
ครับ
นะครับว่าเอ๊ะทำไมฝ่ายนักวิชาการแต่ก่อนนั้นเนี่ยจะแข็งขันแต่พอมีสัญญาณคงอาจจะมีทีมกฎหมายหรือที่เขาให้ข้อมูลตรงลักษณะแบบนี้ว่าท้ายสุดปล่อยเขาฝ่ายการเมืองเขามั่นใจเขาเกิดความกระหยิ่มยิ้มย่องว่าไปได้เนี่ยแต่ท้ายสุดในบั้นปลายก็จะเจอภาวะ
ครับ
อาการที่ว่าเห็นบทสรุปอย่างนี้นะครับ
ครับอาจารย์เข้าใจว่ากลุ่มหนึ่งซึ่ง ถ้าเป็นไปตามข่าวที่บอกว่ากฤษฎีกามีการวินิจฉัยเรื่องคุณสมบัติออกมาแล้วเนี่ย น่าจะ สนับสนุนหรือว่าน่าจะมีกำลังใจ สำหรับการขับเคลื่อนต่อไปก็คือในส่วนของนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์นะครับอาจารย์รวมทั้ง อดีตผู้บริหารของแบงก์ชาติก็ดีหรือว่า บุคคลโดยทั่วไปที่
ครับ
หวั่นเกรงเรื่องความเป็นอิสระของแบงก์ชาติกรณีที่มีคนส่งคนซึ่งปฏิเสธไม่ได้อาจารย์พอเห็นหน้าปั๊บเนี่ยมันก็เหมือนกับมีสัญลักษณ์ของการพ่วงเป็นตัวแทนของฝ่ายการเมืองเนี่ยพ่วงท้ายเข้ามาด้วยคนกลุ่มนี้น่าจะสบายใจขึ้นถือว่าเป็น
ครับ ครับ
เรื่องที่เขาก้าวไปจนกระทั่งถึง จุดสำเร็จที่เขาคาดหวังกันหรือเปล่าอาจารย์
ผมคิดว่าก็น่าสบายใจคือถ้าไม่มองเรื่องมีอคตินะครับคือ
ครับ
ด้วยความเคารพว่าทางนักวิชาการหรือทางแบงก์ชาติเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าคือไม่ได้มองคือผมเชื่อว่าเขายอมรับในความรู้ความสามารถคุณกิติรัตน์แต่ไม่มั่นใจเรื่องทัศนคติก่อนหน้านี้มากกว่า เพราะจำได้ว่าคุณกิติรัตน์ทั้งโพสต์หรือให้ความเห็นเนี่ยที่ค่อนข้างวิพากษ์วิจารณ์บทบาทของแบงก์ชาติค่อนข้างรุนแรงคุณประจักษ์กุลชัยน่าจะจำได้
อืม ครับ
ครับ
ดังนั้นจู่ๆเนี่ยเหมือนใครสักคนเนี่ยนะครับจะมากินข้าวที่บ้านเราแล้วมาบอกว่าเฮ้ยกับข้าวบ้านเราไม่อร่อยเนี่ยแต่จะมากินเนี่ย
อืม
คุณประจักษ์กุลชัยจะนึกจะทำหน้าเลิกลักไหมฮะถ้ามีใครสักคนเนี่ย มาบ่นมาว่าเราตำหนิเราแต่จะมากินข้าวในบ้านเราเนี่ย
เออ
จะใช้ทรัพยากรในบ้านเราเนี่ย
ครับ
ผมว่าความรู้สึกของผู้คนในแบงก์ชาติหรือนักเศรษฐศาสตร์เขาก็รู้ว่าเอ้ยถ้าคุณจะเข้ามาเนี่ยแน่นอนว่ามีอะไรอยู่เงาทำไมอยู่เบื้องหลังคุณหรือเปล่าแต่ถ้าคุณมีภาพเป็นความเป็นกลางมีระยะห่างจากเงาทำเป็นตรงนั้นเนี่ยโอเครสนิยมความเชื่อทางการเมืองมันห้ามกันไม่ได้คุณประจักษ์กุลชัย
อืม ครับ
ถูกไหมครับแต่ถ้าทำหน้าที่แล้วไม่ไปล้วงลูกไม่ไปแทรกแซงไม่ไปบริภาควิพากษ์วิจารณ์คนที่จะทำงานร่วมกันหรือประชุมร่วมกันเนี่ยนะครับไม่ให้เขาเกิดความรู้สึกว่าเขาอึดอัดใจเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาแต่ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยมันมีลักษณะก้อนความคิดแบบนี้มาก่อเป็นมูลเชื้อ
อืม
นำไปสู่ความหวาดระแวงไงครับนี่ครับผมก็ทำให้นักเศรษฐศาสตร์เองเขาก็จะใช้เรื่องประเด็นทางการเมืองประเด็นรสนิยมที่คุณกิติรัตน์มีเนี่ยแหละนะครับมาเป็นข้ออ้างมาเป็นแนวร่วมของการต่อต้านปฏิเสธไม่ได้ครับแต่ถ้าไปแยกแยะกันว่าเขา เข้าใจหรือยอมรับความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์การดำรงตำแหน่งทางการเมืองในอดีตของคุณกิติรัตน์
ครับ
หรือไม่ผมเชื่อว่าเขายอมรับอย่างเต็มเปี่ยม แต่เขาแยกส่วนที่จะชี้แจงว่าทำไมคุณกิติรัตน์นะไม่ขาดไม่เหมาะสมหรืออาจจะขาดในคุณสมบัติ
อืม
อย่างในเรื่องที่ถูกร้องในเบื้องในต้นรายการที่พูดเมื่อสักครู่นี้
ครับ
นะครับ
ครับ
อาจารย์มันยากขนาดไหนที่กระทรวงการคลังจะหาคนใหม่ที่มีทัศนคติแบบสอดคล้องกับคุณกิติรัตน์แล้วเสนอชื่อเข้าไปใหม่นะครับยังมีคนแบบนี้เหลือไว้ให้ใช้อยู่ไหมฮะ
แหมคุณอุรชัยคุณประจักษ์ถามผมแล้วผมจะทราบไหมล่ะครับเนี่ยนะปัญหาก็คือพรรคเพื่อไทยเองครับคือจะต้องวางบุคคลที่รู้สึกว่า เอาละเอา character เหมือนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอาแบบง่ายๆเนี่ย
ครับ
ยังไงก็ได้นะครับคือทำงานให้เกิดพูดจาภาษาวาจามัทุรสร่วมกันได้เนี่ย
อืม
น่าจะมีนะพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับแต่ไม่ใช่ประเภทมาตบหัวแล้วลูบหลังเขานะครับแต่ว่าต้องแน่นอนเนี่ยมันก็ยอมรับว่าไม่ง่ายเพราะมันต้องเป็นภาพลักษณ์คือแน่นอนว่าในทางการเมืองเนี่ยบรรลุเป้าหมายหรือเป็นสัญลักษณ์ของการขับเคลื่อนเนี่ยว่าฝ่ายการเมืองสามารถเข้าไปในพื้นที่อันพื้นที่ที่อันหวงห้ามที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาอะไรรักษาไว้มาก่อนเนี่ยถ้า
ครับ
ครับ
ทำได้ในทางการเมืองก็ถือบรรลุผลถ้าทำไม่ได้ก็เท่าตัวครับก็คือก็
อืม
อยู่กันแบบนี้ไปต่อไปนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันเองถ้ามีตัวคุณสมบัติถ้าเทียบนะครับก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับของฝ่าย เขาเรียกอะไรที่เขาเสนอกันเนี่ยใช่ไหมมีอาจารย์อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใช่ไหมนักกฎหมายอาจารย์สุพลนิติไกรพจน์ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็อดีตท่านปลัดกระทรวงพลังงานใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
คือถ้ามีคุณสมบัติที่สามารถไปหักล้างหรือว่าเหนือกว่าหรือมีความเชี่ยวชาญเนี่ยผมคิดว่าก็จะทำให้เขาเรียก การพูดคุยที่มันมาพูดจาด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยพอรับฟังกันได้
ครับ
อย่างของอาจารย์สุภพลเนี่ยท่านเป็นนักกฎหมายท่านบอกเอ๊ะจะไปรับรู้เรื่องอะไรแต่บางครั้ง งานบริหารใช่ไหมครับงานประสานสอดคล้องเรื่องการจัดการบริหารความขัดแย้งหรืออะไรต่างๆก็อาจจะเป็นมิติอย่างหนึ่งก็ได้นะอันนี้ถ้าไม่ได้มองว่าต้องความเข้าใจรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์แต่เพียงอย่างเดียวเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
บางครั้งการใช้ศิลปะในการจัดการบริหารในการพูดคุยกันประสานสอดคล้องก็เป็นไปได้ก็ ต้องพยายามจะตีความว่าทำไมเขาส่งแคนดิเดตมาท้าชิงบางครั้งเนี่ยประสบการณ์หรือวุฒิหรือการทำงานเนี่ยอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายจริงๆ
ครับ
ครับ
นะครับ
อาจารย์สมมุติ
คือนี้กระทรวงการคลังคงหาสรรหาไม่ยากนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ สมมุติว่าทางกระทรวงการคลังหาคนที่มีสเปคแบบคุณกิติรัตน์ไม่ได้แล้วสมมุตินะฮะ แล้วคนที่ได้เป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติก็เป็นคนที่ทางแบงก์ชาติเสนอมาเอง
ครับ
แบบนี้อาจารย์รัฐบาลจะผลักดันนโยบายของตัวเองยากไหมครับโดยเฉพาะนโยบายที่ต้องใช้ตังค์เยอะเนี่ยครับ
แน่นอนครับว่าในปีกในฝั่งที่แนวทางที่ฝั่งพรรคเพื่อไทยรัฐบาลจะใช้จำเป็นต้องใช้งบประมาณหรือขับเคลื่อนเดินเกมทางเศรษฐกิจเพื่อคลอดผลงานให้เห็นชัดเจนปี 68เหมือนที่ผู้ช่วยหาเสียงคุณทักษิณผมต้องอ้างชื่ออย่างนี้นะครับวันนี้ท่านกำลังช่วยหาเสียงนายกอบจในหลายพื้นที่ อยู่เนี่ยบอกว่ามีนโยบายและ69ก็เตรียมรวยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ง่ายนะสิคุณประจักษ์อุลชัย
ครับ
นึกออกไหมครับเพราะว่าผมดูทิศทางที่ผ่านมาบทบาทของธนาคารประเทศไทยแนวทางเนี่ย จะไม่สอดรับในทางเดียวกันในทางเดียวกันเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์หรือความห่วงใยแล้วกันนะครับว่าการใช้เงินหรืองบประมาณแล้วก็การที่ยืนระยะยืนแข็งกับนโยบายที่ว่าไม่ผ่อนเงื่อนไขไปทางที่รัฐบาลเรียกร้อง ดังนั้นถ้าสมมติว่าบุคคลของธนาคารประเทศไทยสมมตินะครับเข้าฮอสหรือได้รับการแต่งตั้งเนี่ยโอ้ พื้นที่ในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนะครับหรืออาจจะเห็นต่างเนี่ยมีแนวโน้มเป็นไปได้สูงเลยนะคุณประจักษ์คุณวรชัย
ครับ
อืม อาจารย์ แบงก์ชาติมีอะไรดีครับอาจารย์ฝ่ายการเมืองถึงอยากพยายามที่จะเข้าไปหรือว่านักการเมืองอยากจะพยายามที่จะเข้าไปในแบงก์ชาติมันมีอะไรอาจารย์นอกเหนือจากเรื่อง นโยบายเกี่ยวข้องเรื่องการใช้เงินมันมีอะไรอย่างอื่นที่อยู่ข้างในที่ฝ่ายการเมืองอยากจะได้มันมีไหมครับอาจารย์
คือผมคิดว่าเรื่องเครดิตต้นทุนความน่าเชื่อถือเลยครับที่แบงก์ชาติที่ฝ่ายการเมืองถ้าแอบอิงเลยหรือเป็นผนึกกำลังเดียวกันเนี่ย
ครับ
แรงต้านหรือความเชื่อของกลุ่มที่ว่าถือหางฝ่ายอนุรักษ์เนี่ยเสียงก็จะแผ่วความวิพากษ์วิจารณ์ลดลง ความเป็นภาพเทคโนแครตหรือเครดิตต่างๆของแบงก์ชาติที่ถูกวางไว้ให้เป็นอิสระเพราะความเป็นอิสระนี่แหละครับคือเป็นต้นทุนสำคัญคุณประจักษ์คุณวรชัย
ครับ อืมอืม
ดังนั้นถ้าสมมติว่าได้รับการยอมรับของพวกหน่วยงานที่ทำงานความเป็นอิสระจากการเมืองได้เนี่ย ความสะอาดมันจะติดตัวเรานะนึกออกไหมครับคุณประจักษ์แม้ว่าฝ่ายการเมืองจะมีกลิ่นฉุนๆกลิ่นอะไรมาบ้างเนี่ย แต่ถ้าคนที่ทำงานอิสระหรือยอมรับหรือได้รับพื้นที่จากเทคโนแครตมาด้วยเนี่ยผมคิดว่ามันทั้งหลายทั้งปวงเครดิตภาพลักษณ์มันดีขึ้น
ครับ
นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคือนี่คือพื้นที่ที่เขาพยายามโหยหาที่จะเข้าไปให้ได้
อืม
แต่ผมคิดว่ากรณีนี้เป็นกรณีลักษณะเฉพาะคุณประจักษ์คุณชัยเพราะ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเองหรือแม้กระทั่งคุณภาพของคุณทักษิณด้วยมีผลถึงความหวั่นใจถึงความไม่มูลเชื่อความไม่วางใจต่างหาก
ครับ
ครับ
ผมก็ไม่ได้หมายความว่าฝ่ายการเมืองจะไม่สามารถเข้าไปเอาชนะใจของธนาคารแห่งประเทศไทยได้
อืม
ผมคิดว่าเขาเลือกที่จะดูนะครับเงื่อนไขหรือวาระซ่อนเร้นฝ่ายการเมืองมากกว่าที่จะช้อปปิ้งรสนิยมทางการเมืองว่าแบงก์ชาติชอบพรรคนั้นพรรคนี้ไม่ใช่
ครับ
นะครับแต่ว่าอยู่ในลักษณะความเคลื่อนไหวของทิศทางหรือเจตนาหรือว่า
อืม
ความจริงใจความตรงไปตรงมาของนโยบายทางการเมืองกับนโยบายทางการคลังเนี่ยมันสอดคล้องประสานรับที่ถ้ามีข้อมูลที่เหนือแล้วก็มองว่าบริบทอย่างเช่นนะครับนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยปัจจัยภายนอกเนี่ยเรื่องการขึ้นอัตราหรือลดภาษีเนี่ยมันจะส่งผล
ครับ
กระทบการส่งเข้าส่งออกของประเทศไทยเองก็จะเป็น target ที่อเมริกาเนี่ย America First เนี่ยเราจะได้รับผลกระทบหรือไม่ดังนั้นกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องในต่างๆเนี่ยต้องฝ่ายเศรษฐกิจของรัฐบาลต้องไปหารือกับธนาคารประเทศไทย เรามีแนวทางจะทำงานร่วมกันอย่างนี้ยังไงเอาประเทศชาติมาเป็นประโยชน์นะครับ
ครับ
ผมคิดว่าตรงนี้ธนาคารประเทศไทยก็คงไม่รังเกียจรังงอนที่จะปิด
อืมอืม
ประตูตัวเองของการรับฟังผมว่าฟังแน่นอนถ้ามีเหตุผลพูดถึงนโยบายหลักที่จะขับเคลื่อนนะผมคิดว่า มันก็เป็นไปได้ นะครับ
ครับ อาจารย์คิดว่าประธานบอร์ดแบงก์ชาติเนี่ย คนใหม่ไม่ว่าจะเป็นคุณกิติรัตน์หรือว่าจะหาคนอื่นเข้ามาแทนที่คุณกิติรัตน์ ถ้าไปโดยโควต้าของกระทรวงการคลัง มันจะมีผลต่อ การคัดเลือกผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่ซึ่ง จะต้องมีเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนปีหน้าไหมครับอาจารย์เพราะว่าคุณเศรษฐพุทธเนี่ยวาระการอยู่ในตำแหน่งของท่านเนี่ยจะครบ4 ปี
ท่านถึงตุลาปีหน้าใช่ครับ
ในเดือนกันยายน ปีหน้า
กันยาตุลาปีหน้านะครับ
ครับอาจารย์
ครับใช่ครับ
ครับ
ผมคิดว่ามีผลถ้าสมมติว่า
มันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญไหมครับอาจารย์ว่าคุณเศรษฐพุทธไม่ได้ต่อแน่ๆเอาคนอื่นที่ทางฝ่ายการเมืองเขาไว้ใจเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ว่าแบงก์ชาติแทนดร.เศรษฐพุทธ
ผมคิดว่านี่เป็นการต่อสู้แบบค่าอะไรไตรมาสต่อไตรมาสนะครับเป็นการคืนพื้นที่กันและกัน เพราะว่าคือสำหรับกันยาปีหน้าเนี่ยสำหรับพรรคเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยมันรู้สึกว่านานมากสำหรับเขา
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ธนาคารประเทศไทยเขารู้สึกว่ามันสั้นมากสำหรับเขา
อืมอืม
นึกออกไหมครับ
ครับ
ดังนั้นคือ 8-9 เดือนเนี่ยคือถ้า โควต้าหรือแคนดิเดตจากกระทรวงการคลังเป็นผู้มีประสบการณ์เคยทำงานธนาคารในประเทศไทยมาก่อนหรืออยู่แวดวงในทางการคลังมาด้วยเนี่ย โอเคละมันก็ทำให้เขาเกิดพื้นที่นะครับสบายใจขึ้นมาบ้าง แต่ตำแหน่งสำคัญอยู่ที่ธนาคารในผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยผู้สมัครผู้ท้าชิงต่างหาก
ครับ
นะครับซึ่งตรงนั้นก็โอเคละเขาก็มีความเป็นอิสระในการสรรหานะแต่ก็แน่นอนอ่ะด้วยสไตล์เดแท็กติกหรือกลยุทธ์ของพรรคเพื่อไทยวงเล็บในเวอร์ชันทักษิณ 2.0 ต่างหากสิครับที่ทำให้
ครับ
ธนาคารในประเทศไทยเนี่ยก็เกิดคือความปริวิตกแน่นอน
อืมอืม
ไม่ทางไหนก็ทางหนึ่ง
ครับ
นึกออกไหมครับไอ้นี่ตรงนี้ต่างหากครับว่าฝ่ายหนึ่งบอกรู้สึกมันนานเกินไปตั้งกันยาปีหน้าอีกฝ่ายหนึ่งบอกเฮ้ยมันแป๊บเดียวอ่ะถูกไหมครับนี่แหละเป็นการยืดระยะนะครับดึงเชงกันแหละเราก็เห็นการดึงเชงมันบางครั้งอาจทำให้ว่าเรารู้สึกว่าเกมชักเย่อ
ครับ อืมอืม
tug of war เนี่ย
ครับ
ในทางเศรษฐกิจเนี่ย นะครับมันอาจจะเรื่องภายในประเทศเราอาจจะเห็นแต่ดังนั้นสิ่งที่จะหารือร่วมกันก็ต้องพูดในภาพของเศรษฐกิจมหภาคในภาพรวม
อืมอืม
นะครับมันอาจจะทำให้ทุกอย่างผ่อนคลายกลายเป็นดีก็เป็นได้นะครับ
ครับ
ครับอาจารย์คุณทักษิณเคลื่อนไหวถี่ๆหนักๆแบบนี้หรือเปล่าครับจะยิ่งทำให้การทำงานของรัฐบาลกับองค์กรอิสระเหล่านี้มันยากขึ้นด้วยนะฮะ
ผมคิดว่า ยิ่งยากหรืออาจจะเกิดแรงต้านก็ได้ นะครับความทะเยอทะยานหรือมันจะเป็นสิ่งที่ดีคุณทักษิณนะว่าอยากทำนู่นทำนี่แต่เราก็เห็นว่านายก official กับนายกที่อยู่ในเงาทะมึนเนี่ยอดีตนายกเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้ฝ่ายกลไกฝ่ายรัฐก็ทำงานด้วยความยากลำบากหรือแม้กระทั่งนโยบายต่างๆนะครับที่เกิดความไม่เชื่อมั่น
อืม
นะครับนั่นแน่นอนนะครับว่าฝ่ายที่เขารู้เท่าทันเนี่ยซึ่งก็จะเป็นกลุ่มเทคโนแครตเนี่ยจะยิ่งมีปฏิกิริยารวมตัวสร้างเป็นแนวต้านที่แข็งแรงมากขึ้นอีกนะคุณประจักษ์คุณประชัย
ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
ดูแล้วถ้าคุณทักษิณไม่ยอมนิ่ง <laughs> ซึ่งก็คงจะไม่นิ่งนะอาจารย์
โอ้ยกันนิ่งไม่เป็น ไม่นิ่งหรอกครับยิ่งชนะเลือกตั้งอบจในหลายจังหวัดยิ่งไปกันใหญ่ฮะเตลิดเปิด
นิ่งไม่เป็น
เออ
เปิงกันหมดแล้วครับเนี่ย
ครับ
ครับ
ครับอืมอาจารย์ไหนๆพูดถึงคุณทักษิณแล้วอาจารย์ประเมินหน่อยได้ไหมการแสดงบทบาทของคุณทักษิณเนี่ยโดยเฉพาะยิ่ง เวทีปราศัยหาเสียงของนายกอบจเชียงใหม่เนี่ย2 วันซ้อนนะครับอาจารย์
ครับ
วันแรกเวทีเดียววันที่ 2เนี่ย2-3เวทีค่าตัว340
ครับ
บาทเนี่ยมันคุ้มไม่คุ้มยังไงครับอาจารย์มันก่อให้เกิด มรรคผลในสนามเลือกตั้งที่เชียงใหม่รวมทั้งสะเทือนไปถึงสนามอบจจังหวัดอื่นๆยังไงบ้างไหมครับอาจารย์ในมุมอาจารย์เนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่าถ้าคนที่มองภาพการเมืองหรือได้พื้นที่หน้าสิบข่าวเนี่ยก็ต้องบอกว่าโคตรคุ้ม นะครับได้การลงทุนที่ไม่ต้องเสียอะไรเลยใช่ไหมครับว่าคุณทักษิณไปไหนได้พื้นที่ข่าวกลบกระแส
ครับ
ความเคลื่อนไหวพรรคคู่แข่งหรือคู่แข่งด้วยในจังหวัดนั้นๆ
อืมอืม
นะครับแล้วก็เป็นความสำเร็จที่เขาเรียกอะไรมันอาจจะเป็นตรรกะ ต่างๆอย่างหนึ่งนะซึ่งว่าการเมืองระดับชาติลงไปล้วงลูกการเมืองท้องถิ่นให้เป็นเรื่องเนื้อเดียวกัน
ครับ
ซึ่งความเป็นจริงคุณประจักษ์จุลชัยก็รู้การเมืองท้องถิ่นกับมันกับการเมืองระดับชาติเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นเนื้อเดียวกันขนาดนั้นใช่ไหมครับไม่ได้พูดว่าจังหวัดนี้ภาษีท้องถิ่นจะเก็บภาษีไปพัฒนาบำรุงท้องที่อะไรยังไง
อืมอืม นั่นน่ะสิอาจารย์ไม่ได้พูดถึงเรื่องพวกนี้เลยอาจารย์ครับไม่มีเลยฮะ
จังหวัดนี้ ไม่มีเลย ไม่มีเลย
อืม ครับ
มีแต่ถ่ายทอดความคิดว่ารัฐบาลจะเอาลงไปในจังหวัดนโยบายอะไรต่างๆใช่ไหมครับเงินผู้สูงอายุเงินอะไรต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าสถานการณ์แบบนี้ทำให้ท้องถิ่นวิ่งเข้าหาศูนย์กลางอำนาจ
ครับ อืม
ทำให้พวกบ้านใหญ่ตระกูลทางการเมืองที่อยู่กับท้องถิ่นเนี่ยยอมรับสยบ
อืม
อยู่ในภายใต้องค์คาพยพของกลไกแบบคุณทักษิณแบบนี้แหละ
ครับ
อย่างน้อยมีคนมาช่วยหาเสียงอย่างน้อยมีคนที่มีความสนใจมันบินแต่ทำให้ท้องถิ่นอ่อนแอท้องถิ่นยังโตด้วยตัวเองไม่ได้ยังพึ่งการเมืองระดับชาติโดยพรรคการเมืองใหญ่แบบนี้
อืม ครับ
ถ้านั้นไม่พอเนี่ยมันทำให้ฝ่ายพวกตระกูลทางการเมืองมองแล้วว่าจำเป็นต้องวิ่งเข้าหาคุณทักษิณถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยนะครับ
อืมอืม ครับ
เพราะการมีพรรคประชาชนมันดึงขาความนิยมของบ้านใหญ่ที่เคยแข่งขันกันเอง
อืม
เมื่อก่อนบ้านใหญ่คุณประจักษ์อุรชัยจำได้ใช่ไหมแข่งกันอยู่ไม่กี่ตระกูลนะคือแข่งกันเองแข่งกันไปแข่งกันมา
ครับอาจารย์
แต่มีพรรคก้าวไกลจนถึงพรรคประชาชนเขาดึงคะแนนความนิยมจากทุกขาทุกพรรค
ครับ
ทุกบ้านทุกหลัง
อืม
นะครับกลายเป็นตัวเลือกเป็นตัวแปรหลังที่3หลังที่4เนี่ยเสาที่3เสาที่4แม้เขาจะไม่ชนะแต่ความนิยมของบ้านใหญ่เหล่านี้มันลดลง
ครับ
มันลดความนิยมลงนั้นเท่ากับว่าเขาไม่มีทางเลือกต้องวิ่งไปหา นะครับเขาเรียกอะไรผู้นำทางจิตวิญญาณหรืออินฟลูเอนเซอร์แบบคุณทักษิณเนี่ย
อืมอืม
มาช่วยเขา นะครับ
ครับ
เนี่ยเราก็เห็นได้นะครับถึงปรากฏการณ์แบบนี้นะครับคือการเมืองแบบโลกใบเก่ากับโลกใบใหม่ที่พรรคเพื่อไทยเขาคว้าทั้งสองใบ
ครับ
อืม
อืมอืม
คว้าโลกทั้งสองใบในขณะเดียวกันพรรคประชาชนยังเล่นต้องการการเมืองเปลี่ยนเป็นโลกใบใหม่เพียงโลกเดียว
ครับ
อืม
ดังนั้นเขาอาจจะเข้าใจบริบทคนละมองมิติแต่สไตล์คุณทักษิณเนี่ยมีโอกาสว่าถ้าผนวกได้ก็เอาหมด นะครับ
อืม ครับ อาจารย์พอเกิดปรากฏการณ์ของคุณทักษิณ ที่เดินสายไปช่วยหาเสียงซึ่งเข้าใจว่านับจากนี้ไปเนี่ยคงจะมีอีกหลายจังหวัดนะครับอาจารย์แต่ว่าจะขยับค่าตัวจากวันละ340เป็น 1,000 หรือเปล่านี่ก็ยังไม่แน่ใจอาจารย์ใครเป็นนายกตัวจริงอาจารย์
คุณประจักษ์ก็ถามผมอยู่ได้แหมรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ คือนายกไม่นายกเนี่ยแต่ทุกครั้งที่คุณทักษิณพูดเนี่ย รัฐมนตรีในครม.เนี่ยออกมาขานรับทันทีเลย
อืม
แล้วมันจะเป็นแนวทางทุกครั้งที่คุณทักษิณพูดว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ถูกไหมครับ
ครับ
แม้ว่าคุณทักษิณจะออกตัวว่านายกรัฐมนตรีพูดตรงนี้บนโต๊ะอาหารให้ท่านฟังเสนอนู่นนี่เล่าปัญหาให้ท่านฟังไง แต่คุณประจักษ์คุณชัยเชื่อหรือว่าท่านนายกแพทองธารจะมีวิสัยทัศน์ล้ำยุคจนนายกเอามาถ่ายทอดแบบนั้นเวลาท่านนายกมาถ่ายทอดกับสื่อเองตามลำพังอ่ะ
อืม
คนละเรื่องนะ
อืม
นึกออกไหมครับดังนั้นการที่คุณทักษิณออกมาพูดในลักษณะที่ไม่เป็นทางการแล้วสื่อเอาไป นำเสนอเนี่ย
ครับ
อีกไม่กี่วันถัดมาเนี่ยต่อให้ไปถามรัฐมนตรีก็บอกประสบการณ์ของท่านเป็นสิ่งที่มีค่าสามารถช่วยรัฐบาลได้เยอะแล้วเราก็รับฟังแต่รับฟังอย่างตั้งใจด้วยนะคุณประจักษ์คุณชัยแล้วก็เกิดการขับเคลื่อนในแนวทางต่างๆหลายๆเรื่องเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับที่ถามอาจารย์เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยอยู่ในฐานะผู้ช่วยหาเสียงนะครับอาจารย์ ไปในฐานะผู้ช่วยหาเสียงแต่ปรากฏว่าทั้งเรื่องนโยบายปราบยาเสพติดเดี๋ยวจะมีการประสานกับทางรัฐบาลเมียนมารวมไปจนกระทั่งถึงแก้ปัญหาเรื่องว้านะฮะว้าแดงอาจารย์นะจะไปศาลโลกนี่เป็นคำพูดของผู้ช่วยหาเสียงนะอาจารย์ไม่ใช่คำพูดของนายกนะอาจารย์
ครับ ครับ อืม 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 โอ้ ใช่ใช่เล่นเกินเบอร์กว่านายกอีกนะครับเนี่ยถูกไหมครับใช่ไหมฮะนายกยังบอกยังต้องตำหนินักวิชาการเลยช่วยไปปรามาสผู้มีอิทธิพลเถอะใช่ไหม
ครับ
ซึ่งเราก็รู้อ้าวตรรกะแบบที่อดีตนายกพูดเนี่ยดูเป็นเรื่องเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นแนวทางที่รู้สึกว่ากำลังจะเคลื่อนไปจริงถูกไหมครับแต่คณะนายกรัฐมนตรีที่ในสถานะปัจจุบันเนี่ยท่านก็จะยังสู้รบปรบมือกับสิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ นะครับมันก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็ยิ่ง ที่น่าสนใจกันนั้นเนี่ยวันที่ 26 ใช่ไหมวันนี้ท่านจะไปพบท่าน อันวาอิบราฮิมในฐานะที่ปรึกษา
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับเราก็รู้ผู้นำสามชาติอาเซียนวงเล็บเป็นผู้นำจริงสองประเทศแล้วก็วงเล็บคือคุณทักษิณเป็นผู้นำจริงๆเนี่ยผมให้อีกครั้งอีกคำหนึ่งเนี่ยนะครับจะพบกันต่างกันต่างวาระเนี่ยนะครับที่ลังกาวีเนี่ยท่านปราโบโวอินโดนีเซียก็จะมาพบอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ย เราก็เห็นมุมมองแล้วว่าเอ๊ะแล้วนายกรัฐมนตรีที่เป็น official อย่างท่านแพทองธารเนี่ยเห็นปรากฏการณ์อะไรแบบนี้หรือเปล่า นะครับหรือบอกว่าท่านก็รู้สึกว่ายิ่งอย่างนี้ดีอยู่แล้วมันทำให้ว่าเป้าหมู่บ้านกระสุนตกหรือ target ต่างๆไปที่คุณพ่อของท่านนายกหมดเลย
ครับ
ใช่ไหมครับอะไรที่อยู่ในภาวะที่ไม่สู้ดีหรือกระแสนิยมไปไม่ได้เนี่ยคุณทักษิณแอ่นอกหรือเล่นเบี่ยงเบนกระแสด้วย action ที่ aggressive นะครับไปมันสามารถขโมยข่าวพื้นที่ข่าวได้หมดเลยนะครับก็ทำให้คุณแพทองธารมีความปลอดภัยในทางการเมืองมากขึ้นด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับ
อาจารย์ถือว่าการมาของคุณทักษิณการที่เขาเคลื่อนไหวถี่ในช่วงนี้เป็นการใช้ตัวหมากถูกตัวในการดับกระแสพรรคประชาชนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่คุ้มที่สุดนะครับในภาวะที่พรรคประชาชนเนี่ยการเดินเกมที่เข้มที่คึกคักเนี่ยไม่ต่อเนื่องเหมือนเดิมแล้วนะครับก็ต้องยอมรับว่าเสน่ห์หรือบารมีของ หัวหน้าพรรคณัฐพงษ์เนี่ย ยังห่างไกลกับอะไรหลายๆอย่างมากกับเมื่อเทียบกับผู้นำทั้งสองท่านของพรรคอนาคตใหม่อย่างพรรคก้าวไกลเนี่ย แล้วคุณทักษิณทำอะไรออกมา action ชวนเล่นเกมทะเลาะอย่างเงี้ยบางเกมบางมิติพรรคประชาชนก็ไม่ได้โต้ตอบแบบสมน้ำสมเนื้อก็เข้าใจเขาได้
ครับ
ใช่ไหมครับแต่คุณทักษิณพอใจที่ action แบบนั้นก็คำนวณแล้วว่าเขาคุ้ม นะครับแล้วยิ่งชนะไปในหลายพื้นที่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ส่งผลต่อการตัดสินใจของอนาคตของบ้านใหญ่ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในปี 70 เนี่ยถ้าเป็นไปตามวงรอบวาระปกติเนี่ย มันก็ถือว่าเขาเพิ่มแต้มต่อความได้เปรียบมากขึ้นด้วย นะครับ
อืมอืม
ครับ